สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ตอนนี้ผมคงไม่แคร์นะครับว่าใครจะมาฟังหรือไม่ แต่ผมแคร์เพื่อนๆผมในช่องมากกว่า คนที่เข้าใจแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับสำหรับคอมเมนต์ดีมากๆเลยครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังนะครับ จะทำอะไรบางอย่างไม่ทันนะ เพื่อจะทำให้ฟุตบอลไทยเราสามารถเดินไปได้ในรอบปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันสามสิบสี่ คือในรอบ สิบ ปี ถ้าเราไม่ทำตอนนี้ เราจะเสียหายไปอีก สิบ ปีอย่างน้อยนะนะครับ ผมขอทวนนิดนึงนะ Core Strategy สี่ข้อทำไมสำคัญนะครับ มีเพื่อนมาคอมเมนต์บอกว่าตอนนี้นะทางสมาคมเนี่ยนะครับให้แอนโทนีฮัดสันรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ ถ้าฟุตบอลไทยเนี่ยตกรอบเอเชีย หรือฟุตบอลไทยไม่สามารถจะเข้ารอบฟุตบอลโลกได้ ก็คือต้องปลดแอนโทนีฮัดสัน แต่เรื่องที่พูดคำนี้มันจะต้องใช้เวลาประมาณเกือบสองปีครับ ประมาณสองปีข้างหน้านะ ตรงนี้เราต้องเดิมพันใหญ่ แล้วตอนนี้แอนโทนีฮัดสันจริงครับ ดึงจูดเบลและพยายามจะดึงเอริกคาวเข้ามา แต่ยังไม่เพียงพอครับ ยังไม่เพียงพอตัวเลขที่ผมบอกว่าทีมชาติญี่ปุ่นตัวเลขทองคำคือ แปดสิบ นะครับ จากยุโรปและ สิบเปอร์เซ็นต์ คือนักเตะภายใน ถ้าไม่ทำตรงนี้ ถ้าไม่ทำตรงนี้ก็จะพังอีก ไม่แน่ครับ อาจจะเข้ารอบนะ ไอ้ที่ภาพลวงตาเราคืออะไรรู้ไหม คือการดึงนักเตะจากยุโรปมาเป็นน้ำน้อยเหมือนเดิม แต่สามารถผ่านเข้ารอบเอเชียได้ มันก็จะหลอกเราไปอีกประมาณหนึ่งปี มันจะหลอกเราไปอีกหนึ่งปีให้เราไปแข่งเอเชียรอบสุดท้าย และในที่สุดเราก็จะไปตกรอบฟุตบอลโลก หรือแม้กระทั่งเราผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกไปอีกนะครับ มันก็จะหลอกเราไปอีก เพราะว่าเราจะไม่สามารถจะอยู่ในอันดับท็อปของเอเชียและไปฟุตบอลโลกได้อีกอย่างถาวร ฟังนะครับ ไม่ใช่ความสำเร็จในการเข้ารอบลึกเอเชียหรือไปฟุตบอลโลกได้เท่านั้น แต่การทำ Core Strategy สี่ข้อจะเป็นนะครับผลระยะยาวทำให้ทีมชาติไทยเราไปติดอยู่อันดับท็อปห้าหรือท็อปสิบของเอเชียอย่างถาวร และไปฟุตบอลโลกทุกสมัยเหมือนญี่ปุ่น ไม่ลุ่มลุ่มดอนอีกแล้ว เขาเรียกว่าพ้นขึ้นมาเหมือนประเทศ พ้นขึ้นมาสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วไงครับ การทำ Core Strategy สี่ข้อสำคัญอย่างไร เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังนะ ข้อที่หนึ่ง ญี่ปุ่นแยกข้อที่หนึ่งออกจากการพัฒนาในข้อที่สอง ข้อที่หนึ่งคือทำทีมชาติชุดใหญ่ให้แข็งแกร่งที่สุด ท่านฟังดีๆนะ เพราะต้องทำทีมโปร เอานักเตะจากยุโรปมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าเด็กคนนั้นนะจะเป็นลูกครึ่งหรือลูกไทยต้องเอามาครับ ความสำคัญในจุดนี้คือการเรียงลำดับโปรไฟล์ตามสโมสรสังกัด และระดับฟุตบอลของโลกอย่างแท้จริง ไม่มีอคติทางด้านชนชาติ ขอให้เขาเป็นคนไทยตามกฎหมาย และต้องให้โอกาสเขาตามสิทธิมนุษยชนและหลักมนุษยธรรม และตามหลักฝีเท้าเขา เราต้องไม่ดูหมิ่นเกรดนะครับของนักเตะระดับโลกในสโมสรทุกสโมสรในโลกนี้ และนะครับต้องดึงลงมาอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม มันแสดงถึงหัวใจความยุติธรรมและความโปร่งใสของสมาคมเราด้วย ในการที่จะนำนักเตะชั้นเยี่ยมจากยุโรปมา และวิธีการไปนำพาเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องกาง Core Strategy ให้เขาดู พูดถึงโรดแมพพูดถึงโครงการทุกอย่างที่เราจะขึ้นสู่ในระดับท็อปเอเชียให้เด็กเข้าใจ ถึงแม้ว่านำเด็กมาทำทีมโปรแล้วจะมีแพ้บ้าง จะตกรอบเอเชียไม่เป็นไรเราเดินถูกทางแล้ว พอจะ get นะครับสิ่งที่ผมพูดนะนี่คือข้อที่หนึ่งทำทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งที่สุด ข้อที่สองคือการพัฒนาภายในหรือการพัฒนาลีกลีกกับการพัฒนาเยาวชนต้องไปด้วยกันครับ เราต้องไปแปะเด็กให้ลีกพัฒนา academy ของลีกจะต้องส่งเสริมนะครับ และต้องทำ academy กลางนะครับ ศูนย์ฝึกกลางของเราให้ได้ เพื่อจะให้เด็กของเรามี passion ต้องสำคัญที่สุดนะครับ ใส่ดอกจันไว้เลยข้อที่สองเนี่ยจะต้องทำให้เด็กไทยเนี่ยมุ่งตรงขึ้นสู่ระดับอาชีพและไปยุโรปให้ได้ ต้องทำเป็น passion คือเป็นวาระแห่งชาติ ในคุณสมบัติและทัศนคติให้เด็กไทยเราที่เป็นนักฟุตบอลเนี่ยมุ่งตรงขึ้นสู่นะครับการเล่นลีกอาชีพที่สูงสุด แม้กระทั่งไปญี่ปุ่นไปยุโรปต้องไปให้ได้ ถ้าเด็กคนไหนขอเล่นธรรมดาธรรมดาไปเรื่อยๆก่อนเนี่ยเด็กคนนั้นแยกไปพีระมิดฝั่งสมัครเล่นทันทีครับ เพราะฉะนั้นพีระมิดมันจะมีสองยอด ฝั่งสมัครเล่นกับฝั่งอาชีพ และที่สำคัญที่สุดนะครับ มันมีรายละเอียดตรงนั้นว่าทำไมญี่ปุ่นเขาถึงทำข้อที่หนึ่งข้อที่สองแยกจากกัน ถ้าคุณจะพัฒนาแบบพีระมิดยอดเดียว พัฒนานักเตะเยาวชนขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่เลยเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีข้อหนึ่งครับ มีข้อที่สองก็พอแล้ว ข้อที่สองต้องเขียนว่าพัฒนาเยาวชนให้แข็งแกร่งที่สุด และมุ่งตรงขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องมาเขียนข้อที่หนึ่งใน Core Identity ของ Japan Way ว่าต้องทำทีมชาติให้แข็งแกร่งที่สุด พอจะ get นะครับคิดค่อยๆคิดตามผมนะ การทำข้อที่สองเราจะต้องให้ Academy เป็นคนฝึกเด็กให้เราถ้า Academy ดังกล่าวอยู่ในสโมสรที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นไทยลีก เจลีก หรือพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หรือลีกเอิง กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มพัฒนาเด็กให้เรา ไม่ใช่เรามาเป็นเจ้ากี้เจ้าการทำเอง และเราจะไม่มีเงินพัฒนาในข้อที่สองคือพัฒนาเด็กทำลีกเด็กก็ไม่ได้ทำศูนย์ฝึกก็ไม่ได้ เพราะเราไม่มีตังค์เราต้องเลิกการเที่ยวขอเงินนะบริจาค เราต้องเลิกสิ่งนี้มันเป็น passion ที่ไม่ดีเริ่มต้นทำได้ แต่ทีมโปรของเราชุดนะครับ ทีมโปรชุดใหญ่ของเราในข้อที่หนึ่งจะต้องมุ่งตรงสู่บอลโลกเพื่อเงินเพื่อทองมาพัฒนาในข้อที่สองเห็นภาพไหมครับ เห็นไหมครับ ข้อที่สามโค้ชต้องผลิตให้เพียงพอและมีมาตรฐานที่ดี และโค้ชทุกคนในประเทศนี้ จะต้องยอมรับหลักการ Core Trinity ไม่ดื้อรั้นในการที่จะปั้นเด็กเองเพื่อขึ้นสู่ทีมชาติ ข้อที่สี่ grassroots รากหญ้าไม่ได้หมายเพียงนักฟุตบอลนะ ไม่ได้หมายความว่าคุณเข้าใจแค่ว่าไปเอาให้โอกาสเด็กตามชนบทนะ ได้มีโอกาสเข้ามาและเปิดฐานพีระมิดในลักษณะ talent ไอ ดีให้กว้างที่สุด อันนั้นยังไม่พอครับ grassroots ดังกล่าวจะต้องเป็นครอบครัวฟุตบอลทั้ง ห้า ล้านคนด้วย จะต้องเข้าใจแนวทาง Core Trinity เมื่อสี่ข้อมันรวมกันเป็นหนึ่งแล้ว มันจะเป็นวัฏจักรนะครับ ข้อที่หนึ่งเป็นวัฏจักรระเบียบวินัยในการดึงนักเตะจากยุโรปมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สนใจข้อที่สองเลย และคัดเลือกจากข้อที่สองนักเตะภายในที่อยู่ในระดับคลาสเอเชีย หรือไปเคยไปค้าแข้งอยู่ต่างประเทศ เท่านั้นอย่างน้องแบงค์ อย่างเจ้าเช็ค นะครับ สามารถติดทีมชาติได้ ดูเกรดให้คะแนนตามความสามารถ ที่สังกัดสโมสรครับ ไม่ใช่เอาตาเรามอง ไม่ใช่ให้โค้ชไปนั่งสเกล และเลิกเอานโยบายของ ฟุตบอลเนี่ยที่เป็นหลักการปรัชญาเนี่ยไปให้โค้ชแต่ละคนแต่ละคนนะครับ คิดเองเลิกสักที มันจะเข้า loop เดิมก็คือไล่โค้ชออกเปลี่ยนโค้ชใหม่ ไล่โค้ชออกเปลี่ยนโค้ชใหม่ และ continuity มันก็ไม่เกิด ข้อที่สองมันจะช่วยหนุนพลังให้ข้อที่หนึ่ง เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเราสร้าง passion เด็กให้ขึ้นสู่ทีมอาชีพแล้ว เด็กๆในไทยของเราจะมีนโยบายในการที่จะมุ่งตรงขึ้นสู่ ลีกอาชีพที่สูงสุดเพื่อจะนำเงินนำทองเข้าเข้าประเทศเรา เด็กเราทำได้แน่ครับ ถ้าเราให้ passion นี้อย่างเข้มแข็งเหมือนเด็กญี่ปุ่น เด็กเขาจะพัฒนาตัวเองแหละครับ เขาจะรู้ว่าทำไงจะได้ไปเล่นเจลีกทำไงจะได้ไปเล่นต่างประเทศ ถ้าเล่นอยู่แค่นี้ไม่มีโอกาสติดทีมชาติเลย เพราะทีมชาติไม่เอาเด็กภายใน ชัดนะ นะครับ นี่มันจึงเป็นแรงส่งแรงเหวี่ยง เพราะ นะครับโปรเจกต์ ดี เอ็น เอ คือการ มุ่งตรงขึ้นสู่ลีกอาชีพสูงสุดของข้อที่สองเยาวชนเรา จะทำให้ทีมชาติชุดใหญ่ของเรามีทรัพยากรในยุโรปเพิ่มมากขึ้น เห็นไหมครับ มันเป็นวงจรของมันนะ และถ้าเกิดโค้ชในข้อที่สามของเราไม่เข้าใจเรื่องนี้ ยังพยายามจะฉีกไปปั้นเองเป็นรุ่น ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ ให้มี passion เดียวกันเพื่อขึ้นสู่ชุดใหญ่ เหมือนโครงการของแอนโทนีฮัดสันตอนนี้ continuity ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็จะพังครับ พอมันพังมันก็จะล้มเหลวอีก และทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะดีมันก็จะหายไปพร้อมกับโค้ช ที่ถูกไล่ออกหรือเกษียณตัวไป นึกภาพออกนะ และข้อที่สี่ก็คือความเข้าใจของครอบครัวฟุตบอลเนี่ยจะต้องเข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ส่งส่งทอดกันรุ่นต่อรุ่น ของวงการฟุตบอลไทย สิ่งที่ผมพูดสี่ข้อมันจะเป็นอมตะ มันไม่มีวันตาย มันไม่มีวันเกษียณ มันไม่มีวันโดนไล่ออก continuity ไม่มีใครไล่ continuity ออกจากประเทศไทยได้ จะแพ้จะชนะไง continuity ยังเข้มแข็ง มันจะเป็นวัฏจักรหมุนวนที่ทรงพลังมาก ทำให้ทีมชาติไทยเคลื่อนขึ้นสู่จุดสุดยอดเหมือนทีมชาติญี่ปุ่น โดยเร็ววัน ถ้าประเทศไหนทำเฉพาะข้อที่หนึ่งโอนตัว ไม่รู้จักข้อที่สองจะผลิตเด็กขึ้นสู่ทีมชาติอยู่งั้นนะ ประเทศนั้นจะล้มเหลวไปฟุตบอลโลกได้แค่ครั้งเดียว และครั้งต่อมาก็จะมาปั่นกันมาอีก ประเทศไหนที่ทำ continuity ไม่ครบ ระบบโค้ชภายในก็จะปั่นป่วน ไม่สามารถดำรงสี่ข้อนี้ไว้ได้ ก็จะเปลี่ยนโค้ชไปเรื่อยๆ เปลี่ยนคิมซังซิกนะ เปลี่ยนโค้ชเนเธอร์แลนด์ นะครับ ไล่ประธานสโมสรไล่ประธาน ไล่นายกสมาคมออก เปลี่ยนคณะกรรมการวุ่นวายอยู่แบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้ามี core Trinity สี่ข้อหรือแก้วสี่ประการเนี่ย รองรับทีมชาติไว้เป็นธรรมนูญฟุตบอลแล้วเนี่ย มันจะดันทีมชาติของประเทศนั้นๆเนี่ย ขึ้นไปสู่ระดับท็อปของเอเชียได้แบบนิ่งๆอ่ะ และจะไปฟุตบอลโลกถาวรแบบทุกสมัยเหมือนญี่ปุ่นก็ทำ นี่คือหลักการคือเคล็ดลับ ผมคิดว่าตอนนี้มาดามแป้งให้แอนโทนีฮัดสัน ทำทีมจริงแอนโทนีฮัดสันดึงจูดเบลมาจริง แต่ดึงไม่มาบึงดึงมาไม่มากเพียงพอในสัดส่วน แปดสิบต่อยี่สิบ เราจะล้มเหลวในการคัดเลือกฟุตบอลโลกอีกทำให้ตายก็ทำไม่ได้ และในขณะที่แอนโทนีฮัดสันและคณะกรรมการนะ ยังพัฒนาเด็ก ยู สิบเจ็ด ใน Talent ไอ ดี ขึ้นมาสู่ ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม ด้วยรูปแบบการเล่นแบบเดียวกันเพื่อจะขึ้นสู่ชุดใหญ่ นี่คือการทำผิดพลาดครั้งร้ายแรง ที่มันจะทำให้ core Trinity ข้อที่สองพัง เพราะระบบที่จะสร้าง passion เด็กไปสู่เมืองนอก เพื่อตัดตัดระบบลูกรักเด็กเส้นออกจากประเทศไทย เพื่อจะให้ passion เด็กเราเป็นมืออาชีพ เพื่อจะให้อุดมคติของเด็กเราแข็งแกร่งเหมือนมืออาชีพ เพื่อจะให้อุดมคติของเด็กเรานี่แข็งแกร่งเหมือนเด็กยุโรป มันจะโดนทำลายลง พัฒนาอย่างไรสอนอย่างไร เด็กก็ไม่เก่ง เด็กก็ไม่ฟิต เด็กก็ไม่มีความมั่นคงเหมือนเด็กญี่ปุ่น นี่คือความเสียหายของ core ข้อที่สอง ถึงแอนโทนีฮัดสันจะเรียกนักเตะทีมโปรมาเต็มทีมชุดที่หนึ่ง ก็ทำได้แค่ไปฟุตบอลโลกคนเดียวหรือ นะครับ สามารถผ่านเข้ารอบลึกของเอเชียได้แค่คนเดียว นะครับ มันก็ได้แค่นั้น หลังจากแอนโทนีฮัดสันเกษียณไปแล้ว ข้อที่สองคือพัฒนาเยาวชนก็พังเละไปอีก และข้อที่หนึ่งก็จะพังตามไปด้วย นั่นคือความสำเร็จเพียงสมัยเดียวยุคเดียว และเราก็จะมานั่งวิจารณ์ นั่งพูดกันใหม่ นั่งตั้งหลัก นั่งตั้งหมากกันใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่คือวังวนอุบาทของวงการฟุตบอลไทย ที่ผมพยายามพูดแล้วว่าเราพบทางออกแล้ว แต่คุณไม่ฟังกันเอง คุณไม่ฟังในสิ่งที่ผมพูดเอง และตอนนี้การเตรียมทีมต้องเตรียมทีม ห้า ปีถึงจะทัน ตอนนี้ญี่ปุ่นเตรียมทีมไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ แล้ว เขาเตรียมมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว ด้วยการดึงนักเตะจากยุโรปมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นนักเตะอายุน้อย และได้ลงแข่งขันในคัดเลือกฟุตบอลโลกช่วงหลังๆแล้ว เขาได้เตรียมทีมไว้เรียบร้อยแล้ว เขาแยกชัดเจนทัวร์นาเมนต์ภายใน นะครับ เช่นทัวร์นาเมนต์เนชั่นเกม ทัวร์นาเมนต์เอเชียตะวันออกเหมือน เอ เอฟ บ้านเรา แม้กระทั่งนะครับ ทัวร์นาเมนต์ที่แข่งขันกันในเอเชียเนี่ย เขาจะใช้นะครับนักเตะที่อยู่ในสโมสรเจลีกทั้งหมดมารวมทีมกันโดยเขาไม่เรียกซูเปอร์สตาร์มาจากยุโรปเลยแม้แต่คนเดียว แต่ทัวร์นาเมนต์ major ที่แข่งขันกันในแต่ละรอบของฟุตบอลโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์ชาติเอเชีย หรือคัดเลือกฟุตบอลโลกสองทัวร์นาเมนต์หลักเนี่ย เขาจะใช้นักเตะจากยุโรป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และนักเตะภายในเพียง สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่คือหลักการที่เข้มแข็งมาก และเขาทำงานแบบไม่ผิดศีลไม่ผิดข้อเลย ทำให้ญี่ปุ่นแข็งแกร่งที่สุด และสิ่งนี้เรากำลังมองว่าโค้ชญี่ปุ่นคือ Japan Way นั่นคือความเข้าใจผิด เรากำลังเข้าใจว่าแท็กติกเล่นแบบญี่ปุ่นนะคือ Japan Way ที่จริงไม่ใช่ ญี่ปุ่นเขาผสมผสานวิธีการเล่นจากทั่วโลก นะครับ มาเป็นรูปแบบการฝึกสอนเด็กและเขาอัปเดตทุกปี เขาไม่ได้เล่นแบบเดิมนะแต่ passion เด็กเขาอ่ะเป็นระดับอาชีพมืออาชีพ เพราะเด็กเขาอยู่ในยุโรปมากมาย เพราะเขาทำข้อที่สองการพัฒนาเยาวชน มุ่งตรงไปสู่ยุโรป ด้วยโปรเจกต์ ดี เอ็น เอ แต่เราไม่ทำเรามาพูดแต่เรื่องโค้ช นะครับโค้ชแอนโทนีมีนโยบายยังไงโค้ชอิชิมีนโยบายยังไง ถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนออกเอาคนใหม่เข้ามาทำแล้วก็มากำหนดนโยบายกันอีก สิ่งเหล่านี้คือความล้มเหลวและการวนลูปแบบที่ไม่มีวิสัยทัศน์ ของผู้หลักผู้ใหญ่ของเราและสมาคมฟุตบอลจะต้องปรับเปลี่ยนตรงนี้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะถ้าเราไม่ทำ Continuity สี่ข้อวันนี้นะ เราจะล้มเหลวในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้าย และเราจะไม่สามารถผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ได้ นะครับ เพราะเราเตรียมทีมไม่ทันแล้ว นะครับ มันทำให้ครบสี่ข้อมันก็จบแล้วครับ พอเราล้มเหลวปี สองพันสามสิบ เราก็จะมาตั้งหลักตั้งไข่กันใหม่ นับหนึ่งกันใหม่ วันนั้นเลยครับ ความหายนะของฟุตบอลไทยจะมาถึง เพราะฟุตบอลในย่านอาเซียนของเราจะแซงเราไปหมดแล้ว ญี่ปุ่นเขาไปถึงใกล้ๆแชมป์โลกแล้ว ในขณะที่ประเทศไทยยังหลงทางเป็นตาบอดคำช้างกันอยู่ สิ่งนี้ เราเลิกเอา อนาคตฟุตบอลไทยทั้งหมดมอบใส่มือโค้ชได้แล้ว โค้ชทำหน้าที่เพียงมาลงแท็กติก มาให้ passion เด็ก เหมือนโมริยาสุโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นเท่านั้น โค้ชทีมชาติญี่ปุ่นไม่มีสิทธิ์มากำหนดนโยบาย สมาคมและธรรมนูญฟุตบอลเขาคือ Japan Way เท่านั้น ที่เป็นนโยบายหลักและเขายึดถือไปตลอด การนำนักเตะจากยุโรปมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องเป็นอุดมคติของทีมชาติไทยไปตลอดกาล ถ้าเด็กไทยนะในข้อที่สอง สร้าง passion ตัวเองไม่ได้ไปยุโรปไม่ได้ก็ไม่ต้องติดทีมชาติชุดใหญ่ครับ คุณต้องเด็ดขาดแบบนี้ ถ้าไม่เด็ดขาดแบบนี้ ระบบโค้ชระบบลูกรัก ระบบเด็กเส้น เด็กเราจะวิ่งไม่ครบ เก้าสิบ นาที เด็กเราจะไม่มีความพยายามต่อสู้ และเด็กที่มี passion ถูกต้องที่มาจากยุโรป ที่เข้ามาเล่นอยู่กับรุ่นรุ่นเยาวชนเรา ทุกคนจะโดนทำลาย เพราะวิธีคิด แบบดันเด็กขึ้นชุดใหญ่เนี่ย วิธีคิดแบบสร้างนะครับ อัตลักษณ์ ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม แบบแอนโทนีฮัสซันบอกเนี่ย การพัฒนาเยาวชนแบบนี้เนี่ย มันจะดันเด็กขึ้นชุดใหญ่เลย มันจะไปทำลายเด็กที่เขามีความคิดทัศนคติเป็นมืออาชีพในยุโรป คุณสังเกตดูเด็กจากยุโรปเข้ามาเล่นในไทยแล้วเนี่ย จะจมหายไปกับระบบนี้ เพราะเด็กที่เป็นนักเตะมืออาชีพในหัวใจของเขาจริง เขาจะโดนทำลายด้วยระบบนี้ จะมีหลุดรอดมาได้ไม่กี่คน เช่นพี่เจ พี่อุ้ม นะครับ ผมกำลังจับตามอง นะครับว่าเจ้าพลเอก พลเอกมณีกรจะรอดหรือไม่ เด็กคนนี้คือนักเตะสแกนดิเนเวีย ซึ่งมี passion แบบมืออาชีพแบบยุโรป แต่ในที่สุดพลเอกมณีกรอาจจะคิดว่า เสียใจว่า เด็กบางคนเพื่อนร่วมทีมบางคน เล่นด้วย passion ที่ไม่สู้ นะครับ ไม่ตั้งใจ ไม่มีความคิดที่จะไปยุโรปเลย ไม่มีความคิดที่จะก้าวหน้า แต่กลับได้ติดทีมชาติชุดใหญ่ ในขณะตัวเองที่ขยันขันแข็งมี passion มาจากสแกนดิเนเวียเนี่ย สู้สุดฤทธิ์สุดใจ แต่นะครับบางครั้งถ้าเกิดไม่วิ่งเหมือนเด็กไทย นะครับ ในการวิ่งเป็นคอนเทนต์เนี่ย นะครับ ไม่มีมาดไม่มีการวิ่งเอาอกเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนี้เนี่ย พลเอกมณีกรก็จะหายไปจากวงการฟุตบอลไทยอย่างน่าเสียดาย นี่คือการทำลาย นี่คือสิ่งที่เราต้องหยุด หยุดวงจรนี้ในวงการฟุตบอลไทย หวังว่าสิ่งที่ผมพูด เพื่อนคงจะพอมองเห็นว่าผมคิดอะไร เพื่อนคงจะรู้ ว่าการเจริญ ขึ้นไปสู่ในระดับสูงเนี่ย มันต้องมีวิธีคิดที่แยบยลและมีกลยุทธ์ และถ้าเรามีวินัยมันจะสามารถไปอย่างถาวร ไม่ใช่การเอาชนะหรือประสบความสำเร็จเพียงทัวร์นาเมนต์เท่านั้น เรื่องนี้ ผมทวนให้ฟังหยาบๆอีกรอบหนึ่ง ความจริงผมก็เหนื่อยนะครับ ผมจะพูดให้สละสลวยและลึกซึ้งกว่านี้ แต่บางครั้ง ความเข้าใจผิดของแฟนบอลไทยจำนวนเป็นล้านๆคนเนี่ย ความเข้าใจผิดของกูรูฟุตบอลอินฟลูเอนเซอร์ ความเข้าใจผิดของผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการฟุตบอลของบ้านเราเนี่ย มันมีมากมายมหาศาลเหมือนน้ำคลื่นทะเลมหาสมุทร ที่มันกำลังจะพยายามพัด เม็ดทรายเล็กๆอย่างผมให้จมลงไป ผมพยายามสู้ฝืนกระแสนี้ เพื่อความเข้าใจ ให้เพื่อนๆได้ยิน นะครับ ผมก็จะสู้สุดเท่าที่ผมจะพูดได้ เห็นไหมครับว่าเวลาผมใช้ความคิด ผมทำคลิปมา สองพัน คลิปแล้ว เวลาผมพูดใช้ความคิดไปเรื่อยๆ เสียงผมมันจะหมดไปเรื่อยๆนะครับ เสียงผมมันจะหมดไปเรื่อยๆ กำลังในใจผมมันอ่อนลงเรื่อยๆ แต่ผมทำคลิปเสร็จ ผมก็สร้างกำลังใจอีกรอบหนึ่ง เพื่อจะมาพูดบางสิ่งบางอย่างให้เพื่อนฟัง เพื่อจะทำให้เพื่อนตาสว่าง เพื่อจะทำให้เพื่อนที่รักชาติรักฟุตบอลไทยเนี่ย ได้เข้าใจถึงเส้นทาง ที่เหลือเวลาอีกเพียงน้อยนิด ที่เราจะล้มเหลวไปอีกสิบปีให้เพื่อนๆฟัง เรื่องแบบนี้นะ ถ้า นะครับยังมีคนไทยจำนวนมากไม่เข้าใจ มันจะล้มเหลวไปอีกสิบปีเห็น และไม่แค่นั้นครับ เอฟเฟกต์มันจะติดต่อไปอีก สามสิบถึงห้าสิบ ปี นี่คือการวนลูปอย่างแท้จริงอย่าไปสนใจเรื่องเล็กน้อยว่า ต้องเพิ่มความฟิตให้เด็กไทยนะ วิ่งจะได้ครบ เก้าสิบ นาที ต้องให้อาหารโภชนาการวิทยาศาสตร์การกีฬา ต้องทำศูนย์ฝึกให้เด็กนะ จะได้เตะเก่งขึ้น ความคิดแบบนั้นมันเป็นความคิด คนทำงานไม่เป็น ให้คุณไปสร้างบ้านบ้านก็พัง ให้คุณไปทำอาหารก็กินไม่ได้ เพราะคุณคิดแค่หลักการ แต่เวลาทำจริงเด็ก Gen Z เขาไม่ทำกับคุณหรอกครับ เอาไปเอามาเด็กก็จะหลอกผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็จะงมโคง เป็นตาบอดคำช้างอย่างนั้น ขออภัยนะครับ ผมหมดแรงพูดแล้ว คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ
ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ รักษาระเบียบข้ามขั้วเทนนี้มีระดับฟุตบอลคุณท็อปเอเชียแน่นอนช้างศึกไทยแลนด์ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ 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 เงื่อนไขมันมีเรื่องการแข่งขันทัวร์นาเมนต์หลักสองทัวร์นาเมนต์สำคัญกันระหว่างทางอย่าไปฟุตบอลโลกต้องสร้างทีมมาเบสร้างทีมนักแต่ระดับโลกอย่าไปอุปบาลโลกนักแต่สมัครเล่นชีกดชีเกณยักษ์แต่สมัครเล่นมาใส่ทีมโบ อย่าทำลายทัพยากรออันมีค่าที่ฟ้าประทานให้เราเก่งกล้ากว่าโปรไฟคลาที่อยู่ประดับโลกที่เขาจะได้มาเรามันแค่ไก่กาอย่าหอยหอน ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ รักษาระเบียบข้ามขั้วเทนี้มีระดับฟุตบอลคุณท็อปเอเชียแน่นอนช้างศึกไทยแลนด์